อืม
เอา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 อยู่ๆก็กระตุกวัดต่อซะ อะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เกมกระตุกมันหน้าจอแน่ๆเลย เลยปรับหน้าจอแล้ว
ไม่ได้ทำหน้าจอ กูว่าไม่ checkpoint หรอกไอ้เหี้ย
ไม่โดดติดตัว เอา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 
<laughs> ไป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 ให้มันผ่านเลยเถอะ อ่ะ
ไม่ลุงบอกลุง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 บอกผม
เออ
อะไรพี่
<laughs>
เหมือนมันชอบไปกดตรงตัวดีแย่ ดีหรือเอวะเอ
ไอ้ข้อดีของการใช้เมาส์เนี่ยเนี่ยเออมันมันเวลามันคุม control มันก็ได้อยู่ตรงเนี้ย อ้าว ไม่ไม่กระโดดอ่ะ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ <laughs> เอามามาใหม่ <coughs> มันเป็นเกมที่ชอบใช้ความสามัคคีชิบหายเลยอาจจะ
เอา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  เหมือนมีคนรีบ เออวิ่งไป วิ่งไป ผมจะไม่ขยับวิ่งไปเลย
<laughs>
วิ่งขึ้นไปเลยเอา ทำไม่ได้ เอาเอาเอา
อ่ะเดินหน้าไปเดินหน้าไป
ไม่นะเอาเอาเอานำกันนำเอา เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยี่
ดึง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 เดินไปฝั่งตรงข้ามเดินไปฝั่งตรงข้ามเดินไปฝั่งตรงข้ามดึงกดดึงเออนั่นแหละเออโอเค
เจอ เยอะ เยอะ โอ้ยเหี้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ช้าๆนะจ๊ะต้องช้าๆกันมีสตินะจ๊ะ ค่อยๆนะอ่ะมันขึ้นมาเออ
อื
ไอ้เหี้ย
ม
ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ย
ผมให้อีกรอบหนึ่งนะลุง ผมให้อีกรอบหนึ่ง คุณหนุนไง
เดี๋ยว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 
เอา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  อ่ะเปลี่ยนเกมนะไอ้เหี้ย กดออกไงวะเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่มีออกโอเค โอเคมีออก พอเถอะนะพอเถอะ